ขึ้นสะพาน ว้าว สะพาน เราข้ามทางรถไฟไปแล้วเรากำลังลงจ้ะ ที่ฝนก็ค่อยแบบพี่น้องพ่อแม่ก็เลยมาต่อ เราข้ามมาแล้วเรียบร้อยเข้าเขตอำเภอห้วยทับทัน คุณแม่ เราเอาขนมจีน เอาอันนี้นี่ ขนมจีน มันทอดข้าวปุ้นมันทอดนี่ก็มีอันนี้ด้วย นี่อันนี้ ร้านหลังสถานีรถไฟอร่อยนะคะ
หกสิบบาทจ้ะ
ทาน เออ เพื่อนตืด คุณกำลังอยู่กับไทยบ้านบันเทิงโชว์บางวันเลาะบางวันก็ไม่เลาะวันนี้พาเพื่อนมาเลาะที่ ถนนจากถนนห้าศูนย์สี่เก้าทางหลวงชนบทห้าศูนย์สี่เก้าจากอบต อบตตำบลปราสาทอำเภอห้วยทันจังหวัดศรีสะเกษเพื่อน เราจะมุ่งหน้าไปที่อำเภอห้วยทับทันเราจะไปข้ามสะพานข้ามทางรถไฟห้วยทับทัน ก็จะเห็นสังเกต ชาวไร่ชาวนาห้าวบาทห้าวพ่อแม่พี่น้องก็ออก ออกมาเอ่อ ดูนาเขาเนาะทุ่งไร่ทุ่งนา เกี่ยวหญ้า เสียงลมก็จะแรงหน่อยนะเพื่อนวันนี้ลมแรงนะ เพราะว่าเมฆแถวนี้โดนพายุดูดไปจาก ไปรวมกันอยู่แถวประเทศ อะไร ไต้หวันไต้หวัน เกาหลงเกาหลี ตอนล่างของประเทศจีนไม่รู้อะไรกำลังก่อตัว ตอนนี้เรากำลังขี่รถ ถึง บ้านหนองฮะ บ้านหนองฮะก็จะมีเรื่องราวความเป็นมาเกี่ยวกับ การตั้งถิ่นฐานของอพยพมาจากไหนนะคะ คือมาจากประเทศลาว ก็มาตั้งบ้านเป็นเมืองกันอยู่นี่แหละค่ะก็มาขุดหนองขุดอย่างวัฒนธรรมการกินการใช้ชีวิตก็เป็นไทยอีสานนะคะพูดภาษาอีสานเออถูกปะ ตรงกลางหมู่บ้านจะมีหนองใหญ่เลยค่ะ ก็เลี้ยงปลาเยอะตอนเขาทำพิธีเอออีสานนวัดวิถีตอนนั้นก็มา เปิดงานจัดได้ยิ่งใหญ่อลังการ ก็สืบสานบุญ ต่าง มีร้านขายต้นไม้ด้วยนะ มียังไงเนี่ยเราไปขายอู้ก็ตัดถนนตรงนี้อีกแล้วเนาะ หมู่บ้านนี้สามัคคีกันมากเลย ทำถนนออกจากหมู่บ้านมาหลายเส้นมากเลย บ้านหนองฮะใครอยากได้พันไม้สวยๆก็มาบ้านหนองฮะเด้อมีอีกพ่อใหญ่คนหนึ่งเราขาย ต้นไม้อยู่นี่แหละไม้สวยงามก็อยู่นี่ โอ้ถนนคอนกรีตถนนลาดยางสวยงาม เส้นจราจรตีเด่นชัด แต่ก่อนมันก็จะเป็นทางเกวียนเนาะ ไปตัวอำเภอก็ลำบากเพื่อนๆขี่รถไปโรงเรียนกันก็ขี่จักรยานกันอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้มีรถรับส่งมีมอเตอร์ไซค์มีรถส่วนตัวกันแล้ว ด้านหน้าก็จะเป็นทางแยกนะ ลดความเร็ว ขวามือไปบึงบูรซ้ายมือไปห้วยทับทัน จะข้ามทางรถไฟด้วย อืม มันก็จะมีรถนะคะ ชะลอก่อน รถผ่านไปแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายมือเลย ตอนนี้เรากำลังจะพาเพื่อนๆ ข้ามทางรถไฟนะคะ ขึ้นสะพานข้ามทางรถไฟ อืม ปึ๊บ ไป เรากำลังพาเพื่อนๆข้ามทางรถไฟ โดยใช้ สะพานข้ามทางรถไฟห้วยทับทัน ถนนตรงนี้ก็เป็นสี่เลนแล้ว ข้างๆก็เป็นยางมะตอย คอนกรีตผสมกันเลยจ้า ซ้ายมือเราก็สามารถไปบ้านหนองจิกใหญ่ได้นะคะแต่เราไม่ได้เลี้ยวไปจ้าเราจะพาเพื่อนขึ้นสะพาน ว้าว สะพานค่ะ เราข้ามทางรถไฟไปแล้วเรากำลังลงจ้ะ ที่ฝนก็ค่อยแบบน้องพ่อแม่ก็ลงมาดอก เราข้ามมาแล้วเรียบร้อยเข้าเขตอำเภอห้วยทับทัน มุ่งหน้าไปตลาด เข้าสู่ ฝั่งทิศตะวันออกของอำเภอห้วยทับทัน ก็ชุมชนเก่าแก่ชุมชนฝั่งตะวันออก ลงสีป่าที่ก็ใช้ไม่ได้ ว้าว เป็น ข้าวเหนียวไหมคะ ชะลอรถนิดนึง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องไทยบ้านบันเทิงโชว์นะคะ ดูมายาวๆกันเลยเนาะ นี่เราจะแวะซื้อเอ่อ ขนมจีน ซื้อขนมจีนซื้อข้าวปุ้น คุณแม่ เราเอาขนมจีน เอาอันนี้นี่ ขนมจีน มันทอด ขนมจีนข้าวปุ้นมันทอดนี่ก็มีอันนี้ด้วย อันนี้ ร้านหลังสถานีรถไฟอร่อยค่ะ
หกสิบบาทจ้ะ
ด้านหลังก็จะเป็นสถานีรถไฟห้วยทับทัน เราได้แล้ว
อันไหนนะคะ จีนชุดละยี่สิบ
ป้า อันนี้เราก็จะมุ่งหน้าไปตรง ทางไปวัด วัด หลวงปู่ห้วยเนาะแต่เราไม่ได้ไปนะคะเราไม่ได้แวะนะเราจะกลับบ้านเรารู้สึกฝนตกค่ะ ฝนตกรินริน จบคลิปตรงนี้แหละเนี่ยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องไทยบ้านบันเทิงโชว์อย่าลืมติดตามคลิปถัดไปเด้อ เพื่อนตืด